สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะ กับคลิปแชร์ไอเดียสินค้ากับ oatonline นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแชร์สินค้า ebay นะครับ oatonline นะฮะจัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอขายของนิดนึงก่อนนะฮะ เรามีคอร์สสอนนะครับ ebay Amazon ช่วงนี้นะครับคอร์ส ebay Amazon เนี่ย หากเพื่อนๆซื้อเครื่องมือหนึ่งปีนะครับ เราเพิ่มให้คุ้มค่ามากมายนะครับ ถ้าเป็น Amazon เนี่ยเพิ่มสาม ebay เพิ่มสองเลยนะครับ ถ้าโคมนี้เพิ่มให้ห้าเลย ไม่ต้องเพิ่มเงินอะไรด้วยนะครับ ส่วนสมาชิกเก่าก็กลับมาแชร์เครื่องมือนะฮะ รับเพิ่มอีก หนึ่งปี ถ้าแชร์หนึ่งปีนี้แล้วเพิ่มเพิ่มสี่แล้วก็กลับมาเรียนทบทวนฟรีนะฮะ สนใจดูรายละเอียดที่ที่ oatonline dot com แล้วก็ติดต่อทาง ไลน์ แอดที่หน้าเว็บ oatonline dot com ได้เลยนะครับ อ่ะ สินค้าชิ้นนี้นะ เอาง่ายๆเลย ผมว่าเพื่อนๆเห็นรูปปุ๊บ น่าจะเดาได้นะครับ นี่ มันคืออะไร ผมว่าทุกคนเดาออกนะ แต่ว่าชิ้นอาจจะใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มราคานิดหน่อยได้ อย่างชิ้นนี้นะครับ ขายบน ebay มาแล้วนะครับ สามสิบเอ็ด โซนะฮะ ในราคา เก้าร้อยสิบเอ็ด บาท ส่งฟรี เราอาจจะมีค่าส่งเพิ่มอีก ร้อย สองร้อย ก็ได้ พันกว่าบาท อ่า แล้วก็ สามสิบเอ็ด โซ ก็คือผมบอกเลยขายได้เรื่อยๆ แล้วอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องสต็อกเลยสินค้าประเภทเนี้ย ถ้าเกิดคุณรู้ร้านหรือร้านอยู่ใกล้หน้าบ้านคุณนะฮะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าด้วย แล้วก็ไปถามราคาอย่าลืมเอาตาชั่งไปด้วยนะครับและอย่าลืมครับ หากอยากมียอดขายดีบน ebay นะฮะ คุณต้องหมั่นลงสินค้าวันละชิ้นสองชิ้นเนี่ย วิเคราะห์ด้วยนะว่าสินค้าต้องเคยขายได้ ต้องมีความต้องการคน search keyword ว่าอะไร ตั้งใจลงวันละชิ้นสองชิ้นให้ได้สองร้อยชิ้น แล้วคุณก็จะมีรายได้ยอดขายบน ebay เนี่ยไม่ต่ำกว่าเป็นแสนนะฮะ แต่ต้องมีสักสองร้อยชิ้นขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อย่างวันก่อนผมทำข่าวเมื่อวานเลยนะฮะ ที่มีข่าวว่า Amazon เนี่ยรับพนักงานเพิ่มถึง หนึ่งแสน ตำแหน่ง แล้วก็พร้อมที่จะเพิ่ม เงินรายชั่วโมง สอง ดอลลาร์ให้กับพนักงานนะฮะ ในยุโรปก็จะ สอง ปอนด์ สอง ยูโร ทั่วโลกนะครับ แต่ว่าเฉพาะสหรัฐเนี่ยรับพนักงานเพิ่ม หนึ่งแสน คน เพราะอะไร เพราะโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้คนอยู่บ้าน แล้วคนช้อปปิ้งออนไลน์อยู่บ้าน เพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ebay Amazon ช่วงนี้คือโอกาสสำคัญ ในการทำรายได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างในเมืองไทยตอนนี้ หลายๆคนก็ซีเรียสนะครับ บอกว่าเฮ้ยแล้วฉันอยู่บ้านฉันจะทำอะไรกิน หลายๆคนทำงานเกี่ยวกับต่างชาติท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ โดนไม่ได้ lay off แต่บอกว่าให้หยุดและไม่ได้เงินเดือน เพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่เพื่อนๆ อย่างน้อยมาขาย ebay สร้างรายได้ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ หาสินค้ามือสองมือเก่าก็ได้อ่า หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลงทุนน้อยมากสำหรับ ebay ผมแนะนำให้เพื่อนๆเริ่มเองไม่ต้องเรียนผมก็ได้นะ คนไหนที่เกิดมีไอเดียอะไร นะครับ ก็เริ่มเองได้ แต่ถ้าเกิดใครสนใจจะเรียนก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วน Amazon นี้ไม่ต้องพูดถึงระเบิดระเบ้อครับ รับจ้างรับพนักงานเพิ่ม หนึ่งแสน หนึ่งแสน ตำแหน่งในสหรัฐ แถมยังเพิ่ม เอ่อของเขารับเป็นชั่วโมงนะครับ เพิ่มอีก สอง ดอลลาร์ให้กับพนักงานนี่บอกได้เลยว่ายอดขายกระฉูดนะฮะเพราะฉะนั้นผมแนะนำครับช่วงนี้ใครไม่มีเลยทำมาเริ่มต้นทำ ebay Amazon ได้แล้วครับอ้าวก็ท้ายคลิปนะฮะเราก็ต้องขายคอร์สอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับคอร์สก็มาดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ มีแบบผ่อนเป็นเงินสดอะไรเงี้ยดู YouTube ก็มีนะฮะ ติดต่อคลิกเพิ่มเพื่อนได้เลยเข้ามาคุยกับเราที่ ไลน์ แอดหรือ ไลน์ Official Account พิมพ์เองก็ได้ที่ แอท โอ๊ตออนไลน์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก เรามี YouTube นะฮะ มาไลฟ์คุยกันวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงประมาณ สองสาม ทุ่มนะครับก็ฝากติดตามด้วยเพราะฉะนั้นฝาก Subscribe กดกระดิ่ง นอกจาก YouTube เรายังมีคลิปปล่อยทั้งวันนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ติดตามช่องโอ๊ตออนไลน์เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไอเดียฟรีๆด้วย ส่วนสำหรับคนเรียนเนี่ยสามารถขอเฉลยได้ทุกคลิปเลยนะครับ แล้วก็เรามีเอ่อ Facebook Fanpage นะครับโอ๊ตออนไลน์เรามี Twitter โอ๊ตออนไลน์เรามี Instagram โอ๊ตออนไลน์ยังไงก็ฝากติดตามทั้งอีก สาม ช่องทางด้วยนะครับ สู้ตายครับช่วงนี้นะฮะถ้าไม่ต้องไปไหนมากมายอะไรนะครับ เดี๋ยวนี้ สั่งข้าวได้นะฮะแล้วแถมข้าวแถวบ้านเนี่ยให้เบอร์หมดเลยนะฮะให้เบอร์หมดเลยคือ มันก็ต้องสู้กับ Grab เนอะแล้วก็ให้เบอร์แล้วก็พร้อมส่งนะฮะเพราะฉะนั้นทำงานอยู่บ้านได้สบายเลยครับหากทำ ebay Amazon ไปรษณีย์ไม่ได้ปิดนะครับเราก็ยังสามารถส่งสินค้า ให้ลูกค้าทั่วโลกได้เพียงเพียงแต่มีบางประเทศแหละที่มันส่งไม่ได้เช่นจีน นะครับส่วนอิหร่านนี่มันไม่ขึ้นอยู่แล้วนะฮะในระบบ ebay แล้วก็ อิตาลีอะไรพวกนี้นะครับประเทศที่ขึ้นเขาประกาศอ่ะเออก็ บล็อกบล็อกไปนะเอาประเทศที่แต่ว่าอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียยังส่งของได้อยู่นะครับและเป็นกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ด้วย ไปละ